จ้า เป่าสดๆร้อนๆเลยจ้า บรรยากาศ วันนี้มา เซอร์ไพรส์วันเกิด ที่รัก มาเป่ากันสดๆร้อนๆเลย อันนี้เราใช้แก๊สฮีเลียมนะคะ ไม่เป็นอันตราย เป่าสด
หมูมีอะไร
ๆ วันนี้แอบมาเซอร์ไพรส์วันเกิดตั๊กแตนชลดานะคะ
ขาหมู คืออาหารทะเลทั้งร้านเลย ของทะเลแล้วก็ของ คือร้านแม่ขายอะไรแม่เอามาให้หมดเลย
คันอ้ายเหงา
มันจัดให้เพราะว่าไม่
ก็แชทมาเว้ากับน้องได้เด้อ
คุณแม่
บ่อยากเจอ เจ้าพาอิหยังมากมาย คันแม่นอ้ายนั้นเหงา อีหลี แชทมาพี่น้องพร้อมและตอบไว
นะคะอันนี้ต่อแล้วใช่ไหม
สิบ่เฮ็ดให้อ้ายเหงาใจ คือไผ คนนั้น
ตลาดเช้าสัตหีบ
ความสำคัญ น้องนั้นสู้เขาบ่ได้ คันเจ้าเหงาใจ ก็ทักหาได้เสมอ ให้เป็นพี่ชายที่คอยหวังดี สิเป็นที่ระบายให้เด้อ ฮัก อ้ายเสมอแม้อ้ายบ่ฮักน้อง คันเขาบ่ฮักโอ้ ก็ทักแชทน้องได้เด้อเปิด Messenger รอเธออยู่หม่องนี้โอ้ คันเขาบ่แค่ ก็แล้วแต่เขาโลดคนดี แชทของน้องคนนี้ยังรอตอบเธอ คันเขาบ่ฮักโอ้ ก็ทักแชทน้องได้เด้อ เปิด